นี่นะครับอันนี้วิธีที่จะสอดใส่ใบวงเดือนนะครับ อันดับแรกนะครับถอดไม้ประกอบฉากออกก่อนนะครับผม นี่ครับจะเป็นไม้ประกอบฉากนะครับ นี่นะก็จะใส่ใบวงเดือนเข้าไปนะครับ
นั่นนะมันอยู่บนนั่น
นี่ครับจะใส่ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ต้องระวังนะอย่าให้เล็บไปโดนโต๊ะนะครับมันจะหักหรือว่าแหว่งไปได้นะครับ อันนี้โต๊ะใหม่ยกชุดนะครับลองทำไปให้ลูกค้าให้เบ็ดเสร็จไปเลยนะครับ
ได้
ไปถึงเขาก็ไม่ต้องประกอบอะไรนะฮะเราประกอบให้เสร็จไปเลยนะครับผม
อยู่ที่ว่าแต่นั้น
นี่นะ
อ๋อเกมมันลดจากตัวนู้นมาใช่ไหมมันลงนะแต่ว่านะมันจะลงนิดนึง มันจะลงประมาณ
กว่านี้ถ้าว่าแกนใหญ่
ตัวมันเยอะ ตัวนี้มันจะลงนั่นเหรอ เป็นมาจากนั่นนะ
นี่นะครับขันน็อตเสร็จเดี๋ยวก็ใส่ไม้ประกอบฉากกลับนะครับ นี่นะครับก็จะลองเครื่องไปให้เสร็จเลยนะฮะติดตั้งไปให้เสร็จเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ลองไปให้เสร็จเลยนะครับ อันนี้ใบ22นิ้วนะครับเครื่อง16แรงนะครับ อันนี้ตั้งวางไว้บนพื้นนะครับ ดูความนิ่งนะครับ ไม่ใส่ไม้ประกอบจากก้อนเดียวต่อเด็ก นี่ครับลองไปให้เสร็จเลยนะเร่งเครื่องไปให้สุดเลยนะครับ ยังไม่ใส่ไม้ประกอบฉากนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับใครที่อยากจะซื้อแบบ เอาเฉพาะอะไรนะครับแล้วก็เอาไปประกอบเองนะครับ นี่นะครับพวกมูเล่ติดเครื่องก็มีนะครับใบนะครับใบ28นะครับ28 26 24นะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้พวก แต่งกบแต่งคิ้วแต่งอะไรนะครับมีครบนะครับนี่ อันนี้เป็นใบ28นิ้วนะครับ แล้วก็มีพวกใบกบพวกมูเล่นะครับ มูเล่8นิ้วนะครับมูเล่12นะครับมูเล่16นะครับ นี่นะอันใหญ่16นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น8ด้วยนะครับ นี่นะครับใครที่สนใจโต๊ะวงเดือนนะครับผมก็ทักไลน์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วก็วิธีการซื้อขายนะครับเพราะว่าผมไม่คุยแชทนะครับ ผมไม่คุยแชทแล้วก็ไม่ขอตอบราคาในคอมเมนต์นะครับผม นะครับวันนี้ก็จะถ่ายที่ร้านที่ทำนะครับให้ดูเลยนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆนะครับนั่งติดเล็บกันอยู่นะครับ นี่นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อติดเล็บนะครับ อันนี้ที่ขึ้นโครงกันไว้นะครับ นะครับไอ้ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่เขาตั้งไว้กันนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวใหม่นะครับที่ทำนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าถามเข้ามานะครับ ผม หรือว่าเขาเรียกสกายเล็บหรือว่าไต่ขอนนะครับ อันนี้ทางภาษาใต้นะครับผม ราคาก็เท่ากันนะครับราคาเท่ากัน นะครับ นี่ครับที่ทำไว้แล้วนะครับผม นี่ ครับวันนี้ก็ถ่ายให้เห็นหน้าผมกันด้วยนะครับ